ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
พวกเราอย่าเพิ่งคิดถึงเรื่องนั้นเลยสิ่งสำคัญในตอนนี้ก็คือการจัดการกับสิ่งที่อาจเป็นภัยคุกคามต่อวัฏจักรท้าพิภพ เฉินเซี่ยงกล่าวอเวจีดาราอีเทียนเป็นปัญหาที่กวนใจข้ามาเนิ่นนานข้าต้องการกำจัดมันทิ้งโดยเร็วที่สุด เฉินเทียนหูท่านพ่อของเขาและตระกูลเฉินยังคงอยู่ในอาณาเขตดาราปีศาจโดยอาณาเขตดาราปีศาจถือเป็นอเวจีดาราที่เก่าแก่ที่สุดในวัฏจักรท้าพิภพและปัจจุบันยังมีปรมาจารย์กุ้ยหยวนอยู่ในนั้น สิ่งที่ทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกกังวลมากที่สุดก็คือปรมาจารย์กุ้ยหยวนอาจจะกำลังบ่มเพาะสุรกายกุ้ยหยวนและอสูรกุ้ยหยวนขึ้นมาเป็นจำนวนมากมายนับไม่ถ้วน อสูรร้ายกุ้ยหยวนและอสุรกายกุ้นที่เคยปรากฏตัวก่อนหน้านี้ล้วนมาจากฝีมือของปรมาจารย์กุ้ยหยวนเมื่อเฉินเซี่ยงเปรียบเทียบสิ่งเหล่านี้กับมารฝันมิติเวลาภายในอเวจีดาราเขาก็รู้สึกว่ามารฝันมิติเวลาดูเป็นมิตรขึ้นมาทันที นายน้อยพวกเราจะเข้าสู่อาณาเขตดาราปีศาจกันเลยหรือไม่ เจียงเว่ยกล่าวถามหากปรมาจารย์กุ้ยหยวนอยู่ข้างในจริงๆพวกเราก็อาจจะเอาชนะมันไม่ได้ ด้วยความแข็งแกร่งของพวกเราณปัจจุบันก็ไม่สามารถเอาชนะชายคนนั้นได้จริงๆหญิงกวงพยักหน้ากล่าวหากหวังชิงส่วนไม่สามารถเอาชนะปรมาจารย์กุ้ยหยวนได้แล้วจะนับประสาอะไรกับพวกเรา ปัจจุบันพวกเราไม่สามารถเอาชนะมันได้แต่อาณาเขตดาราปีศาจเป็นอเวจีดาราอีเทียนตราบใดที่ข้าเข้าไปค้นคว้าเกี่ยวกับมันเพิ่มเติมข้าก็ควรหาวิธีควบคุมอาณาเขตดาราปีศาจพร้อมขับไล่พวกมันให้กลับไปยังนภาศักดิ์สิทธิ์ได้ เฉินเซี่ยงกล่าว หลังจากการก่อกำเนิดของอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับเฉินเซี่ยงก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับอาณาเขตดาราหรืออกลุ่มดาวมากยิ่งขึ้นและในสายตาของเขานั้นมองว่าการที่อาณาเขตดาราปีศาจกลายเป็นอเวจีดาราอีเทียนสมควรมีความเกี่ยวข้องกับแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์และเมล็ดพันธุ์วิธีบ่มเพาะ ประเด็นสมควรเป็นความจริงเพราะปรมาจารย์กุ้ยหยวนพยายามสร้างเมล็ดพันธุ์นภาศักดิ์สิทธิ์คุณภาพสูงเหมือน กับเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพที่เฉินเซี่ยงบ่มเพาะแต่มันก็ไม่เคยประสบความสำเร็จ นอกจากนี้แล้วยังมีกลุ่มอำนาจหลายฝ่ายในนภาศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์นภาศักดิ์สิทธิ์คุณภาพสูงและเมื่อประสบความล้มเหลวก็ทำให้มีดาวปีศาจกับอเวจีดาราอีเทียนเกิดขึ้นอย่างมากมาย กระจกเทพ6วิถีหอทยานสลับไปกับการทะลุมิติเพียงไม่นานจึงมาถึงด้านนอกอาณาเขตดาราปีศาจ ช่างน่าแปลกอาณาเขตดาราปีศาจจีแทบไม่มีการเคลื่อนไหวขณะที่กลิ่นอายพลังและแรงกดดันลดลงอย่างมาก เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วมองดูกลุ่มดาวที่มีหมอกแสงโอกาสรูปทรงดอกไม้สีแดงเบื้องหน้าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นายน้อยมีบางอย่างทางด้านนั้น หญิงกวงชี้มือไปยังจุดแสงสีแดงจำนวนมากที่อยู่ห่างออกไปหรือมันจะเป็นอสูรกุ้ยหยวน ใช่ ข้าเพิ่งสัมผัสได้ก็เดี๋ยวนี้อสูรร้ายเหล่านั้นสมควรเป็นหน่วยลาดตระเวนด้านนอกพวกมันค้นพบการมาของพวกเราแล้วแต่พวกมันยังไม่คิดจะเข้ามาที่พวกเรา เฉินเซี่ยงกล่าว กลุ่มอสูรกุ้ยหยวนมีจำนวนหลายตัวโดยแต่ละตัวมีขนาดใหญ่แม้จะอยู่ในระยะไกลแต่กลุ่มคณะของเฉินเซี่ยงสามารถมองเห็นแสงสะท้อนจากดวงตาของพวกมันได้ชัดเจน ดูเหมือนปรมาจารย์กุ้ยหยวนจะอยู่ข้างในนั้นจริงๆหญิงกวงกล่าวอสูรกุ้ยหยวนดุร้ายมากแต่ทำไมพวกมันถึงยังไม่จู่โจมพวกเราอีก ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เฉินเซี่ยงส่ายหัวช้าๆมันไม่ควรเป็นแบบนี้เลยจริงๆสิ่งนี้ทำให้ข้ารู้สึกว่าอาณาเขตดาราปีศาจอาจมีการซุ่มซ่อนแผนการร้ายครั้งใหญ่ ถ้าอย่างนั้นพวกเราลอบเข้าไปข้างในกันก่อน หญิงกวงกล่าว ไม่ดีนัก เฉินเซี่ยงกล่าวพวกเราไม่ควรรีบร้อนจนเกินไปพวกเราจำเป็นต้องตรวจสอบสถานการณ์จากด้านนอกให้ได้มากที่สุดเพราะไม่มีใครรู้ว่าการเข้าไปข้างในจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะกลับออกมาได้ กล่าวจบเฉินเซี่ยงก็หยิบตราหยกสื่อสารออกมาติดต่อหาท่านแม่ของเขาแจ้งให้นางรับรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ของอาณาเขตดาราปีศาจพร้อมกับบอกให้นางจัดคนไปที่อาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับเพิ่มเติม ปัจจุบันอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับมีทั้งโอกาสและความเสี่ยงขุมกำลังเฉียนกวนถือเป็นขุมกำลังใหญ่ของวัฏจักรท้าพิภพ ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงต้องการให้ขุมกำลังเฉียนกวนเป็นผู้ปกครองอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับ หลังจากนั้นเฉินเซี่ยงได้สื่อสารกับท่านยายหลิงหลงมหาดวงชะตาท้าพิภโดยบอกให้นางคอยสอดส่องสถานการณ์ของวัฏจักรท้าพิภพเอาไว้และหากมีขุมกำลังฝ่ายอื่นที่ทรงพลังเข้าใกล้อาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับก็ให้นางปลุกเฉินหยวนซินเพื่อป้องกันไม่ให้อาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับเกิดหายนะ หลังจากจัดแจงเรื่องต่างๆเสร็จสรรพเฉินเซี่ยงก็พร้อมที่เข้าสู่อาณาเขตดาราปีศาจแล้ว ทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหม การเข้าสู่อาณาเขตดาราปีศาจครั้งนี้อาจใช้เวลานานกว่าที่พวกเราจะออกมาได้ ยิ่งไปกว่านั้นพวกเราอาจต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่ทรงพลัง เฉินเซี่ยงกล่าว ข้าพร้อมแล้ว หญิงกวงกล่าว พวกเราเข้าไปข้างในกันเถอะ เจียงเหวยพยักหน้าโดยไม่พูดอะไรมาก เมื่อเห็นว่าทั้งสองไม่แสดงความหวาดกลัวเฉินเซี่ยงก็บอกให้น้องสาวเสี่ยวจิงควบคุมกระจกเทพ6วิถีเคลื่อนที่เข้าใกล้ม่านพลังอาณาเขตดาราปีศาจ ในขณะที่กระจกเทพ6วิถีเคลื่อนตัวอยู่นั้นทุกคนก็ค้นพบแรงกดดันอันหนักหน่วงแพร่กระจายมาจากด้านเหนือศีรษะ นั่นอะไรกัน หรือจะเป็นพลังโจมตีจากอาณาเขตดาราปีศาจ หญิงกวงอุทานอย่างตกใจให้ดูเหมือนสิ่งนั้นมุ่งเป้ามาที่ตัวข้า กลุ่มอสูรกุ้ยหยวนก็รับรู้ถึงสิ่งนั้นเช่นกันยามนี้พวกมันต่างจ้องมองมาที่หญิงกวงเป็นตาเดียว สิ่งนั้นเจาะจงตัวท่านจริงๆหรือนี่จะเป็นพลังโจมตีของอสูรกุ้ยหยวน เฉินเซี่ยงมองไปที่กลุ่มอสูรกุ้ยหยวนในระยะไกลก่อนจะส่ายหัวไม่ใช่พลังของพวกมันดูเหมือนพลังนี้จะมาจากที่อื่น หรือจะเป็นพลังของปรมาจารย์กุ้ยหยวน หญิงกวงสาปแช่งด้วยน้ำเสียงห้าวต่ำไอ้บัดซบนี่ทักทายข้าแบบนี้เชียวหรือหึ่มมมันจะมากเกินไปแล้ว เป็นพลังที่น่าพรั่นพรึงยิ่งนัก เจียงเหวยอุทานอย่างตื่นกลัวต้องทราบด้วยว่าเขาไม่คนขลาดที่จะหวาดกลัวสิ่งใดง่ายๆแต่ทว่าพลังงานนี้รุนแรงมากเกินไปจริงๆสิ่งนี้เป็นพลังแห่งความทุกข์ตรม เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วพลังนี้ไม่ใช่ของปรมาจารย์กุ้ยหยวนและสมควรเป็นพลังจากกฎพลังแห่งวัฏจักรท้าพิภพที่ปะทุขึ้นจากอาณาเขตดาราปีศาจ ว่ายังไงนะนายน้อยอย่าบอกนะว่าข้ากำลังจะเผชิญความทุกข์ตรม กฎแห่งการบ่มเพาะชะตาสัมพันธ์ของเจ้ามีความทุกข์ตรมด้วยหรือนี่ หญิงกวงถามอย่างประหลาดใจ สมควรเป็นเช่นนั้น แม้ข้าจะสร้างกฎแห่งการบ่มเพาะชะตาสัมพันธ์ขึ้นมาแต่มันควรมีการพัฒนาตัวเองซึ่งข้าไม่รู้เกี่ยวกับการพัฒนานี้ เฉินเซี่ยงกล่าวผู้อาวุโสท่านควรจะเป็นบุคคลที่มีหลักฐานพลังชะตาสัมพันธ์สูงที่สุด หมายความว่าข้าจะเป็นคนแรกที่ได้เผชิญความทุกข์ตรมของหลักฐานพลังชะตาสัมพันธ์งั้นหรือ หญิงกวงกล่าวจู่ๆเขาก็รู้สึกภาคภูมิใจขึ้นมาเพราะเขาเปรียบเสมือนผู้บุกเบิกในวิธีบ่มเพาะชะตาสัมพันธ์ ใช่ ยามนี้ข้ากับเจียงเหวยจะไปซ่อนตัวก่อน ส่วนท่านจะต้องข้ามผ่านความทุกข์ตรมให้ได้แต่หากท่านไม่สามารถข้ามผ่านมันได้ข้าจะพยายามหาวิธีช่วยเหลือท่าน เฉินเซี่ยงกล่าวในการเผชิญความทุกข์ตรมท่านควรจะเข้าไปหามันด้วยตนเองเพราะมันอาจสร้างความได้เปรียบแก่ท่าน หญิงกวงพยักหน้าถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าถอยไปได้แล้ว หญิงกวงมองไปยังกลุ่มหมอกทึบด้านบนแม้เขาจะรู้สึกหวาดหวั่นแต่ด้วยจิตวิญญาณนักสู้มันก็ทำให้ต้องการเผชิญหน้ากับพลังอันน่าสะพรึงนี้ เฉินเซี่ยงและเจียงเหวยหันไปพยักหน้าให้กันก่อนจะพากันทะยานไปตั้งหลักในระยะห่างพร้อมกับเฝ้าดูท่าทีของอสูรกุ้ยหยวน หากอสูรกุ้ยหยวนเคลื่อนไหวเข้ามาพวกมันจะต้องถูกพลังแห่งความทุกข์ตรมเล่นงานอย่างแน่นอน เฉินเซี่ยงกล่าวพวกเราไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับพวกมันอย่างไรนักหากผู้อาวุโสข้ามผ่านความทุกข์ตรมได้สำเร็จบางทีเขาอาจได้รับบาดเจ็บซึ่งพวกเราจะต้องรีบเข้าไปรับตัวเขา นายน้อยกฎพลัง6ประการและกฎแห่งการบ่มเพาะชะตาสัมพันธ์ของเจ้ายังค่อนข้างคลุมเครือ ก่อนหน้านี้ข้าได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญขุมกำลังเฉียนกวนหลายคนแต่พวกเขายังต้องคลำหาวิธีทางฝึกฝนของตนเอง เจียงเหวย กฎแห่งการบ่มเพาะที่ข้าสร้างยังคลุมเครือจริงๆและทุกคนจำเป็นต้องแสวงหาเส้นทางฝึกฝนเฉพาะตัว เฉินเซี่ยงพยักหน้าหลังจากผู้อาวุโสข้ามผ่านความทุกข์ตรมได้สำเร็จข้าจะลองค้นคว้าเกี่ยวกับแนวทางบ่มเพาะของวัฏจักรท้าพิภพยุคปัจจุบันดู การเผชิญความทุกข์ตรมของหญิงกวงเกิดขึ้นอย่างกระทันหันมากซึ่งสถานที่ที่เขาเผชิญความทุกข์ตรมนั้นไม่ดีเอาซะเลยเพราะมันอยู่ใกล้กับอาณาเขตดาราปีศาจโดยมีฝูงอสูรกุ้ยหยวนอยู่ใกล้ๆอย่างไรก็ตามเนื่องจากพลังความทุกข์ตรมที่ปรากฏน่าสะพรึงอย่างยิ่งจึงไม่มีอสูรกุ้ยหยวนตัวใดกล้าย่างกรายเข้ามาใกล้ บัดนี้ตำแหน่งที่หญิงกวงลอยตัวอยู่ได้มีหมอกพลังสีเทาหม่นคืบคลานรายล้อมก่อนจะมีสายฟ้าสีม่วงกระพริบผ่านและยังมีเปลวเพลิงสีม่วงปะทุขึ้น เฉินเซี่ยงและเจียงเหวยมองเห็นพลังงานนั้นต่างก็ต้องรู้สึกหวาดหวั่นพรั่นพรึงเพราะพลังงานนี้น่ากลัวยิ่งนัก นายน้อย เจ้าคิดว่าอาจารย์ข้าจะสามารถข้ามผ่านความทุกข์ตรมได้หรือไม่ เจียงเหวยกล่าวถามอย่างกังวลปัจจุบันพวกเขาขาดการติดต่อกับหญิงกวงและไม่รู้ว่าการเผชิญความทุกข์ตรมต้องใช้เวลานานแค่ไหน ตำแหน่งของหญิงกวงในปัจจุบันถูกบดบังด้วยหมอกพลังสีเทาซึ่งมันก็คือเขตแดนพลังแห่งความทุกข์ตรมทางด้านของเฉินเซี่ยงและเจียงเหวยไม่สามารถสื่อสัมผัสหรือตรวจจับความเคลื่อนไหวใดๆได้และสิ่งเดียวที่พวกเขาทำได้คือการเฝ้ารออย่างอดทน ปัจจุบันมีสิ่งเดียวที่พวกเขายืนยันได้ก็คือหญิงกวงยังมีชีวิตอยู่มิฉะนั้นพลังแห่งความทุกข์ตรมจะต้องสลายไป มันควรจะจบลงได้แล้วอย่างไรเสียผู้อาวุโสก็ได้บ่มเพาะสายสัมพันธ์วัฏจักรกว่า10ดวงแล้ว จริงสิเจียงเหวย ปัจจุบันผู้อาวุโสมีสายสัมพันธ์วัฏจักรเพิ่มขึ้นบางหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ท่านอาจารย์ยังไม่ได้บ่มเพาะสายสัมพันธ์วัฏจักรเพิ่มขึ้น เจียงเหวยส่ายหัวพลางกล่าวนายน้อยข้ารู้สึกว่ามันแปลกทั้งที่อาจารย์ไม่มีสายสัมพันธ์วัฏจักรเพิ่มขึ้น แต่แล้วทำไมเขาถึงได้เผชิญกับความทุกข์ตรมในตอนนี้ ช่างแปลกจริงๆเฉินเซี่ยงขมวดคิ้วครุ่นคิดกฎแห่งการบ่มเพาะชะตาสัมพันธ์ก่อกำเนิดได้สักระยะแล้วและตั้งแต่นั้นวัฏจักรท้าพิภพก็ขับเคลื่อนไปด้วยตัวมันเอง พร้อมก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงมากมาย ถ้าอาจารย์ประสบความสำเร็จในการข้ามผ่านความทุกข์ตรมความแข็งแกร่งของเขาควรจะเพิ่มขึ้นใช่หรือไม่ เจียงเว่ยกล่าวอย่างคาดหวังข้าไม่รู้ว่าเมื่อถึงเวลานั้นเขาจะเอาชนะปรมาจารย์กุ้ยหยวนได้หรือไม่ ปรมาจารย์กุ้ยหยวนมีชีวิตอยู่มาเนิ่นนานแล้วและมันสมควรมีการเสริมสร้างความแข็งแกร่งอย่างสม่ำเสมอ มันไม่ง่ายเลยที่จะเอาชนะชายคนนั้น เฉินเซี่ยงส่ายหัวและกล่าวต่อไปว่าดูเหมือนว่ากฎแห่งการบ่มเพาะชะตาสัมพันธ์จะยังมีอีกหลายแง่มุมที่พวกเราไม่รู้ และจำเป็นต้องค้นคว้าเพิ่มเติม นายน้อยดูเหมือนอสูรร้ายพวกนั้นจะเคลื่อนไหวพวกมันคิดจะจู่โจมพวกเราหรืออย่างไร เจียงเว่ยกล่าวยามนี้เขามองเห็นจุดแสงสีแดงค่อยๆเคลื่อนกลุ่มเข้ามาใกล้ พวกมันกำลังเคลื่อนกลุ่มเข้ามาจริงๆพวกมันไม่กลัวพลังแห่งความทุกข์ตรมหรืออย่างไร พวกมันคิดจะทำอะไรกันแน่ เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วหรือจะเป็นไปได้ว่าพวกมันตั้งใจจะกระตุ้นให้พลังความทุกข์ตรมรุนแรงมากขึ้น อสูรกุ้ยหยวนเหล่านี้เหมือนจะได้รับคำสั่งเพราะเดิมทีพวกมันเพียงลาดตระเวนและตั้งหลักอยู่ห่างจากพลังแห่งความทุกข์ตรมแต่ยามนี้พวกมันมีการเคลื่อนไหวโดยกำลังเข้าใกล้พลังแห่งความทุกข์ตรม อสูรกุ้ยหยวนมีขนาดใหญ่โตมากยามนี้พวกมันเคลื่อนที่เร็วขึ้นและพุ่งตรงไปยังเขตแดนพลังแห่งความทุกข์ตรม พวกเราเตรียมปะทะ ว่าแล้วเฉินเซี่ยงก็อัญเชิญอาภรณ์ศักดิ์สิทธิ์วิหกเพลิงและกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตเตรียมพร้อมที่จะเข้าขัดขวางอสูรกุ้ยหยวนที่ต้องการสร้างปัญหาให้กับหญิงกวง ไม่ทันที่เฉินเซี่ยงกับเจียงเหวยจะได้เคลื่อนไหวฝูงอสูรกุ้ยหยวนกลับถูกสายฟ้าสีม่วงฟาดผ่าอย่างบ้าคลั่งตามด้วยเปลวเพลิงอันร้อนแรงแผดเผา เหล่าอสูรกุ้ยหยวนกรีดร้องโหยหวนยามนี้พวกมันทั้งหมดถูกมหาเพลิงสีม่วงเข้มลุกท่วมปกคลุมขณะที่มีสายฟ้าพิฆาตฟาดประดังไม่รู้จบ ในชั่วพริบตาอสูรกุ้ยหยวนหลายสิบตัวก็ถูกพลังแห่งความทุกข์ตรมบดขยี้เป็นเศษส่วนกระจัดกระจาย เฉินเซี่ยงและเจียงเหวยต้องยืนตะลึงพร้อมกับนึกชื่นชมในความแข็งแกร่งของหญิงกวงเนื่องจากหญิงกวงสามารถต้านทานพลังของความทุกข์ตรมนี้ได้เป็นระยะเวลานาน เดชบุญที่มันไม่มีผลกระทบร้ายเกิดขึ้น เฉินเซี่ยงเป่าปากอย่างโล่งอกความทุกข์ตรมนี้น่ากลัวเกินไปไม่รู้ว่าการบ่มเพาะสายสัมพันธ์วัฏจักรในเงื่อนไขใดจะทำให้ต้องเผชิญกับความทุกข์ตรมนี้ ปัจจุบันข้าบ่มเพาะสายสัมพันธ์วัฏจักรขึ้นมาแล้วและที่สำคัญความก้าวหน้าของข้าไม่ช้าเลยดูเหมือนข้าอาจต้องเผชิญกับความทุกข์ตรมในเร็วๆนี้ เจียงเหวยกล่าวเขาค่อนข้างตกใจเมื่อได้เห็นสภาพอันน่าสยดสยองของอสูรกุ้ยหยวน จะเร็วจะช้าพวกเราล้วนต้องเผชิญกับความทุกข์ตรมเหมือนเหมือนกัน เฉินเซี่ยงตบไหล่เจียงเหวย หลังจากผ่านไปสองชั่วยามพลังแห่งความทุกข์ตรมก็ยังไม่ได้เสื่อมคลายลงและเป็นตรงข้ามเนื่องจากเฉินเซี่ยงกับเจียงเหวยสังเกตได้ว่าพลังแห่งความทุกข์ตรมเพิ่มความรุนแรงมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง สิ่งนี้ทำให้ทั้งสองเริ่มเป็นห่วงหญิงกวงมากขึ้นซึ่งพวกเขากังวลว่าหญิงกวงอาจประสบความล้มเหลวในการเผชิญความทุกข์ตรมครั้งนี้ เจียงเหวยในอดีตที่เจ้าบ่มเพาะทะเลจิตวิญญาณเจ้าต้องเผชิญกับความทุกข์ตรมหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ไม่ เจียงเหวยถอนหายใจแม้จะไม่มีความทุกข์ตรมแต่กฎแห่งการบ่มเพาะทะเลจิตวิญญาณมีข้อจำกัดมากมายหลังจากข้าได้บ่มเพาะสายสัมพันธ์วัฏจักรข้าก็รู้สึกว่าวิถีทางนี้มีอนาคตที่สดใสเฮ่ออข้อเสียเพียงอย่างเดียวก็คือการต้องเผชิญความทุกข์ตรมอันหฤโหดนี้ หากไม่ใช่เพราะผู้อาวุโสข้าก็คงไม่รู้เลยว่ากฎแห่งการบ่มเพาะชะตาสัมพันธ์มีความทุกข์ตรมเฝ้ารออยู่เฉินเซี่ยงจ้องมองไปยังหมอกพลังความทุกข์ตรมด้วยสีหน้าเคร่งขรึมโดยกำลังรอลุ้นว่าหญิงกวงจะข้ามผ่านมันได้เมื่อไหร่ ด้วยความน่าสะพรึงของพลังแห่งความทุกข์ตรมเฉินเซี่ยงจึงบอกให้น้องสาวเสี่ยวจิงช่วยเปิดตัวม่านพลังปิดล้อมเขากับเจียงเหวยเอาไว้ หลังจากนั้นไม่นานก็มีสาวงามในชุดสีแดงสดทะยานโฉบมาหยุดต่อหน้าเฉินเซี่ยงและเจียงเหวย เมื่อได้เห็นหญิงงามนางนั้นเฉินเซี่ยงกับเจียงเหวยก็ต้องประหลาดใจ กูหลิงสู้เป็นเจ้าอีกแล้วหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้น เจ้าคือเฉินเซี่ยงงั้นสินะ เจ้ากล้ามากที่ฆ่าข้าถึงสองครา หลังจากพบว่าฝ่ายตรงข้ามคือเฉินเซี่ยงกูหลิงสู้ก็แค่นเสียงอย่างเดือดดาลเจ้าอย่าคิดว่าจะสามารถฆ่าข้าได้เป็นหนที่สาม เป็นอีกครั้งที่เฉินเซี่ยงได้พบกับหุ่นเชิดปีศาจกูหลิงสู้ซึ่งกูหลิงสู้ตัวตนนี้มีความแข็งแกร่งกว่าตัวตนก่อนหน้า ปัจจุบันเจียงเหวยยังปรับตัวกับหลักฐานพลังชะตาสัมพันธ์ไม่ได้เต็มที่ ดังนั้นเขาจึงคาดว่าตนเองไม่มีความแข็งแกร่งมากพอจะเอาชนะกูหลิงสู้ตัวตนนี้ กูหลิงสู้นางนี้แสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่ได้หวั่นเกรงเฉินเซี่ยงกับเจียงเหวยจึงมีความเป็นไปได้ว่านางอาจมีสมบัติวิเศษที่ทรงพลังอยู่กับตัว กูหลิงสู้ข้าจะฆ่าเจ้าให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ เฉินเซี่ยงยิ้มเยาะต่อให้หุ่นเชิดอย่างเจ้าจะแข็งแกร่งสักแค่ไหนแต่มันก็ยังมีขีดจำกัด พวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่ กูหลิงสู้ถามน้ำเสียงเยือกเย็นพวกเจ้าฆ่าอสูรร้ายของพวกเราใช่หรือไม่ เจ้าพวกนั้นรนหาที่ตายกันเองการตายของพวกมันไม่เกี่ยวกับพวกข้า เฉินเซี่ยงสยะยิ้มในเมื่อเจ้าเป็นหุ่นเชิดที่ดีที่สุดของปรมาจารย์กุ้ยหยวนเจ้าก็ควรจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ฉะนั้นหากว่าเจ้าเป็นคนสั่งให้อสูรเหล่านั้นเข้าไปยังหมอกพลังมันก็เป็นความผิดของเจ้า เห็นได้ชัดว่ามันเป็นกับดักของเจ้า กูหลิงสู้แค่นเสียงเจ้าวางกับดักนี้ไว้เล่นงานอสูรกุ้ยหยวนของพวกเรา ช่างเป็นหุ่นเชิดที่โง่เขลายิ่งนัก เฉินเซี่ยงส่ายหน้าและยิ้มน้องสาวคนสวยแท้จริงแล้วตรงนั้นเป็นเขตแดนพลังแห่งความทุกข์ตรม หากข้ามีพลังมากพอจะสร้างกับดักแบบนี้เจ้านายของเจ้าคงได้ชะตาขาดไปนานแล้ว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ